อาจารย์ทำไมไม่ซื้อสามตัว ซื้อหวยสามตัวไม่ซื้อเราซื้อแต่ลอตเตอรี่ซื้อรัฐบาล
ครับ อืมอันหลวงพ่อบอกว่าญาติ
แสดงว่าเลขสามตัวหลวงพ่อนี่แม่นเนาะ
ครับ ญาติโยมนี่ถูกกันเยอะเลยใช่ไหมครับ
เยอะ
ที่หลวงตาเอาให้ดูเอารูปให้ดูตอนนั้นญาติโยมเขาถูกเท่าไหร่ครับ
ถูก300 400 500บางคนก็ถูกเป็นแสน
โอ
ก็มี
้
ค่ะ
ถูกเป็นแสนก็ถวายหลวงตา30,000 บาท
ครับ
สามตัว
ถูกกัน
เอาแล้วแต่ถวายหลวงตาก็ไม่ได้บังคับ
ครับ
ไม่ถวาย
ทำหลวงพ่อเป็นครั้งแรกนะครับผมก็เดินทางมาจากนางรองอำเภอนางรองนะครับ ก็ไกลพอสมควรนะครับผมประมาณ 70-80 โลเนาะนะครับ หลวงพ่อก็มีแนวทางจะแบ่งปันให้กับพ่อแม่พี่น้อง FC ได้ปลดหนี้ปลดสินกันน้องงวดนี้นะครับ FC ท่านไหน ได้แนวทางได้ปลดหนี้ปลดสินได้โชคได้ลาภกับหลวงพ่ออยากจะร่วมทำบุญก็ได้นะครับผมเนาะ ครับของหลวงพ่อนี่เป็นเลขสูตรคำนวณใช่ไหมครับหลวงพ่อ
สูตรคำนวณ สูตรคำนวณ เอาสูตรคำนวณไว้ก่อนนะ
ครับอ๋อของหลวงพ่อจะมีทั้งสูตรคำนวณแล้วก็เลขกุมารทองใช่ไหมครับ
น้ำมนต์
โอ้เลขขันน้ำมนต์ใช่ไหมครับหลวงพ่อ
น้ำมนต์กุมารทอง
อ๋อหลวงพ่อจะนั่งทำพิธีเอาตอนกลางคืนใช่ไหมครับ
คืนนี้เลยคืนนี้
อ๋อ
ประมาณ3 ทุ่ม 3 ทุ่ม หลวงตาก็จะนั่ง ทำน้ำมนต์
ครับ อ๋อก็คือว่าที่มาที่ไปหลวงพ่อ ได้แนวทางมาจากกุมารแล้วก็ขันน้ำมนต์อย่างนี้ใช่ไหมครับหลวงพ่อ
นั่นแหละ
อ๋อครับ
ทำน้ำมนต์ให้โยมก็ มันก็ออกเลยมันก็
อ๋อมันแม่นใช่ไหมครับหลวงพ่อถ้าเลขขันน้ำมนต์
แม่นแม่นเกือบทุกงวด
อ๋อครับถูกทุกงวดเลยใช่ไหมครับหลวงพ่อ
ทุกงวด ทุกงวดเลยโยมไปซื้อลอตเตอรี่ก็ถูก3 ตัว 2 ตัว
อ๋อครับ
เขาก็ถวายทีละ100 200
อ๋อครับ
ก็ซื้อ กาแฟบ้าง
ครับ ก็คือว่าโยม ที่หมู่บ้านนี้เขาก็ได้โชคได้ลาภจากหลวงพ่อกันหลายคนใช่ไหมครับ
ได้หลายคน ต่างจังหวัดก็ได้หลาย
ครับ
ต่างเขตประทายเขต
ครับ
เยอะเขต
อืม
โคราช
ครับ
จันทบุรี
ครับ
เขาก็ แต่ไม่อยากบอกใคร
อ๋อครับ
<laughs> น้อยนะ
ครับหลวงพ่อไม่ค่อยบอกใครใช่ไหมครับ
ไม่ค่อยบอกใครแล้วแต่โชคชะตาเนาะ
ครับ
แล้วจะโชคชะตาของบุคคล
ครับ
เนี่ยดวงใครดวงมัน
ครับ
เก่งบุญเก่งกันไม่ได้เก่งวาสนา เก่งกันไม่ได้เก่งบารมีกันไม่ได้หรอก
ครับ ครับ
แต่ เม็ดเดียวก็รวยได้
ครับ
แล้วแต่โชคชะตาเจ้าที่เจ้าภูมิเจ้าที่เจ้าใจ เจ้ากรุงปาลีเปิ้นให้
ครับ
แม่ธรณีปู่เสือปู่ นาคราชศรีสุโธ
ครับ
เปิ้นดลบันดาลให้ แล้วก็นับถือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
ครับ
อยู่ในศีลสมาธิปัญญานี่แหละ
ครับ
คนเรา ไม่รู้จะตายวันไหน
ครับ
เป็นของไตรลักษณ์พวกนี้เป็นของภายนอก
ครับ
เงินเป็นของภายนอก เอาภายใน แต่ต้องแสวงหาเลยคนเราต้องแสวงหาทุกคนไม่ว่าใครดิ้นรน
ครับ
ไม่มีสิ้นสุดไม่มีประมาณ
อ๋อครับ
เมืองพ้นไม่มี มีแต่เมืองพ้นเมืองพอไม่มี
<laughs> มีแต่เมืองพลเมืองพอไม่มีนะครับ
<laughs> มันพอไม่มี
อืมครับก็
อยากได้หลายๆอยากได้หลายก็ปลดทุกข์ปลดหนี้แหละ
ครับ
ก็อาตมาก็ ไม่มีอะไรนอกจาก เห็นสงสาร FC เดิน หาตะล่อนตะล่อนหลายมองหลายแห่ง
ครับ
สงสารลูกหลาน ก็อยากจะ ดลบันดาลให้ สักครั้งหนึ่งเพื่อจะมีโชค
ครับ
ต่อไป
ครับ
มันเอาแน่นอนไม่ได้เนาะ
ครับ มัน
ไม่ถูกก็จะว่ากันแต่ถูกมาแล้วหลายงวด
ครับ อ๋อครับ
ทั้งปีเลย
ครับ
ค่ะงวดเมื่อกี้เป็นเลขอะไรครับปู่ที่ถูก
100 กว่างวด นั่นแหละ
เป็นเลขกุมารให้หรือว่าเป็นเลขขันน้ำมนต์ปู่คะ
เอาคำน้ำมนต์ก็มี
ครับ
คำนวณก็มีลูก
ค่ะ
ครับ
คำนวณจนมากต้องตาจะเอาขันน้ำมนต์ เอาคำนวณเสร็จแล้วก็ขันน้ำมนต์ก็ดู มันจะหมุนเลย มันจะหมุนเป็นตัวเลขเลย
อ๋อครับ
เนี่ยมันเป็นตัวเลข
ครับคำนวณเสร็จแล้วก็ไปดูขันน้ำมนต์ว่า
มันจะถูกก็เลขกันไหม
อ๋อเลขจะคล้ายกันไหม
พอจะปล่อยให้ลูกหลานไหม
ครับ
ถ้าท่านแน่ใจเลยปล่อย
ครับ
ปล่อย
อืมถ้าเกิดว่ามาตรงกันก็ยิ่งมั่นใจใช่ไหมครับ
นี่นะ มั่นใจ
อ๋อครับ
งวดเมื่อกี้ก็ตัวเดียว46ตัวเดียว
โอ้ ครับ46ตัวเดียวเลยใช่ไหมครับหลวงพ่อ
ตัวเดียวเลย
โอ้ถือว่าแม่นเนาะ
แต่ใครกลับก็เรียบร้อย
ครับ ตรงๆเลยเนาะ46
คน บางคนก็ถูกหลายเขาก็เอานมเอาอะไรมาถวายน้ำ
ครับ
เอา กล้วยเอาแอปเปิ้ลมาถวายหลวงปู่เสือ
ครับ
อาจารย์ก็ยึดมั่นในหลวงปู่เสือเรามีจริง
ครับ
เป็นสำริด
อ๋อครับ
ที่บำเพ็ญในป่าช้า เปิ้นก็ขุดไมโคร คุณไมโก้ ไปขว้างไปเด็กน้อยมันยืนอยู่ มันก็ไปเด็กก่อนมันเป็นรูปหิน
เป็นรูปหิน
รูปหินที่นี่รูปดินอ่ะดินมันเกาะ
ครับ
นี่เอาไปล่างก็เป็นรูปหลวงปู่เสือ
อ๋อ
พ่อแม่มันเอาไปให้ไปอยู่บ้าน มันร้อนมันไฟเลย
ครับ
มันอยู่ไม่ได้
ครับ
เลยมันเอามาถวายอาจารย์
อ๋อก็เลยเอามาไว้กับปู่ใช่ไหมครับ
ครับถวายหลวงปู่
อืมครับก็คือว่า
ถวายหลวงปู่หลวงปู่ก็ให้ตะกรุดไป
ครับ
กันตัว
ครับ
ดีแล้วกูจะช่วยมนุษย์โลก
ครับ
กูจะช่วยมนุษย์โลก
อ๋อครับ ก็คือว่าเพื่อนลงมาช่วยอย่างนี้ใช่ไหมครับอ๋อครับ
แล้วก็ได้ทำน้ำมนต์ให้ญาติโยม
ครับ
ไม่ หลวงปู่ไม่ยึดมั่นถือมั่นตรงนี้
ครับ
ตามมีตามได้ตาม ฐานะการที่เราเป็นพระ
ครับ
ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ
ครับ
นี่เป็นสายหลวงปู่ เนี่ย
ครับ
นะเดินรอยของพระพุทธบาทนี่แหละ
ครับ
สายหลวงปู่มั่น
อืมครับ
หลวงปู่ทวด
ครับ
ชอบเป็น หลวงปู่ทวด
ครับ
ชอบ
ขออนุญาตถามปู่หน่อยครับ อันสำหรับแนวทางสูตรคำนวณของงวดนี้ปู่คำนวณไว้หรือยังครับ
คำนวณไปแล้วอยู่ในหนังสือ
อ๋อคำนวณไว้แล้วใช่ไหมครับ
นี่
ของปู่นี้มีเลขวิ่งหรือว่าเป็นเลขหลักอะไรอย่างนี้ไหมครับ
เลขล่างก็ล่างเลยเลขบนก็บน
อ๋อล่างก็ล่างเลยบนก็บนเลยใช่ไหมครับ
บนก็บนเลย
อ๋อครับ มีทั้งสามตัวแล้วก็สองตัวใช่ไหมครับปู่
ใช่ใช่
อ๋อว่า
อันนี้คำนวณค่อยเอาเลขนำมนต์อีกเทื่อนึง
ครับ
คนถูกกันก็ใส่ไปโลดที่ลอตเตอรี่เอา
ครับ วันนี้เอาเลขคำนวณวันต่อไปคือโค้งสุดท้ายเอาเป็นเลขขันน้ำมนต์ใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วเลขกุมารทองมาบอกล่ะครับ
กุมารก็อยู่ในนั้นแหละเขาอัญเชิญเขาหมดเลย
อ๋อ กุมารอยู่กับ
เขาอัญเชิญเขาทั้งปู่ ทั้ง อัญเชิญเขาเสร็จเขาก็ลงในน้ำมนต์เลย เขาก็
อ๋อครับ
เป่าในน้ำมนต์เลย
ครับ
น้ำมนต์หลวงปู่นั้นจะผสมเยอะ
ครับ
มี ในขันน้ำมนต์นั้น มีแม่ตะเคียนทอง
อ๋อครับ
หินตะเคียนทองหินฟ้าผ่า หินฟ้าผ่า
ครับ
แล้วก็ ปู่ศรีสุโธ
ปู่ศรีสุโธด้วย
เป็น ไม่ใช่เป็นเหรียญนะ
ครับ
ปู่ศรีสุโธ ให้นั่งบนหินแล้วก็วางหลวงปู่ลงขันในน้ำมนต์
ครับ ครับ
หลวงปู่เสืออัญเชิญเขาชุมนุมเทวดาเสร็จ
ครับ
ก็อัญเชิญเขา ขอเขาดีๆขอ ให้สิ่งที่ดีได้มีให้ ญาติโยมปลดทุกข์ปลดหนี้ปลดสิน
ครับ
ให้มีกินมีใช้
ครับ
ไม่ว่า จะทำไปไหนมาไหนก็แคล้วคลาดปลอดภัย
ครับ
เราก็อธิษฐานจิตเอา
ครับ
อันนี้มันเป็นที่มาของ ใน อาตมาปฏิบัตินะแต่ก่อนนะ
อ๋อครับ ครับ
ที่เป็นสายมาที่หลวงปู่สอนไว้
ครับ
ไม่หลงงมงายแต่ จงแผ่ให้เขา
ครับ อืมครับก็คือหลวงพ่อนี่ธุดงค์มาไกลใช่ไหมครับ
ไปศรีสะเกษก็ไปเขาพระวิหารพวกโชคโชน
อ๋อครับธุดงค์มาหมดแล้วใช่ไหมครับหลวงพ่อ
หมดแล้วหมดแล้ว
อ๋อครับ
หมดเรียบร้อยหมดแล้ว
ครับ
แม่ก็เห็นรูปเล่น
ครับเห็นแล้วครับ
รูปแม่ดูรูป
ครับ
ไปทุกบงทุกแห่งทุกโอ้เจอสัน ไหลนอนกลางดินกินกลางทราย ฝนตกน้ำท่วมเท่าคอก็ นั่งในน้ำ
ครับ
นั่งมุดดินมุดถ้ำ งูก็เยอะ
ครับ
งู
ครับ
เขียวงอหองู พวกตะกงตะขาบเยอะ
ครับ
ยิ่งเขตเขาใหญ่นี่เยอะ เขาพระวิหารนี่เยอะ
ครับ นะครับและนี่ก็เป็นแนวทางเลขขันน้ำมนต์ของหลวงพ่อนะครับผมหลวงพ่อทำพิธีกลางดึกนะครับผมได้มา1ได้319แล้วก็90นะครับท่านผู้ชมก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับอันนี้เป็นโค้งสุดท้ายแล้วนะครับที่ปล่อยไปรอบก่อนไลฟ์สดเป็นชุดเลขสูตรคำนวณอันนี้เลข ขันน้ำมนต์นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ